สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำรุ่น Elegant ทั้ง 1.9 และ 3.0 นะว่าในราคา 1,399,000 บาทเนี่ยในราคาเริ่มต้นของตัว 1.9 นะครับน่าเล่นไหมมีออปชั่นอะไรแบบไหนบ้างแต่รับประกันถ้าผมมารีวิวเนี่ยมันต้องเสริมในส่วนของการตกแต่ง คันนี้เป็นรถที่ดูภายนอกเนี่ยเหมือนรถเดิมๆครับแต่ว่าเสริมในส่วนของออปชั่นเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันในการใช้งาน อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่ารถคันหนึ่งลูกค้าซื้อใช้เนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า7ปีถึง10ปีอยู่แล้วเดี๋ยวมาแนะนำกันในราคา 1,399,000 ในสีเมทัลลิกถ้าเป็นสีขาวมุกจะบวกเพิ่ม 12,000 บาทเนี่ยน่าเล่นไหมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ เอาเป็นยี่ห้อเพื่อนรักแล้วกันนะที่ราคา 1375 ราคาต่างกัน 24,000 อาจจะมีจุดแตกต่างเพียงเล็กน้อยแต่อยากให้ลูกค้าโฟกัสถ้าสมมุติว่าชอบหรือรักใน isuzu ที่มีความทนทานและประหยัดเนี่ยมันได้อะไรไปบ้างนะครับ สำหรับคันนี้หน้ารถเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับ ในส่วนของพวกกระจังหน้าพวกอะไรพวกนี้ก็จะมีคิ้วขอบโครเมียมหรือว่าตัว คิ้วเขี้ยวเป็น black chrome แบบนี้นะครับดำเงาๆกระจังหน้าก็เป็นสีเทาอะไรแบบนี้ที่เล่น แบ่งเป็นขั้นเป็นตอนกันหลายๆอย่างพวกเซ็นเซอร์หน้าหลังมีให้ครบนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดด้านหลัง4จุดไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะ สูงต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับเป็น bi-beam LED นะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับสีขาวแบบนี้เลยมีมาให้ครบๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของพวกกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าอะไรพวกนี้มีให้หมดพร้อมกันนั้นในราคานี้ยังมีตัว blind spot แจ้งเตือนที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ ก็คือถือว่ามากันคุ้มๆอยู่แล้วในระบบของเจ้าตัว Elegant ทั้ง 1.9 และ 3.0 นะถ้า 3.0 จะอยู่ 1,444,000 บาท ในส่วนคันนี้เป็นตัว 3.0 นะครับลูกค้าเดินทางไกลคันนี้อยู่ต่างจังหวัด ก็คือจัดเสริมให้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานมาเป็นล้อแม็กลายนี้เลยนะครับ18 นิ้ว มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ Dueler 265 60 R18 นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นสีออกเทาๆแบบนี้อันนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ที่เห็นเสริมเพิ่มเติมคันนี้ลูกค้า ให้ติดตั้งตัวคิ้วซุ้มล้อเพิ่มเติมไปคิ้วซุ้มล้อจะเป็นขนาดประมาณ2นิ้วนะครับ คันนี้รับประกันว่าเสริมเพิ่มเติมแบบว่าเน้นใช้งาน สวยๆเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่อย่างที่ผมบอกลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเน้นเดินทางไกลนะคันนี้ ในส่วนของชุดหัวหรือว่าชุดด้านบนทั้งหมดเนี่ยลูกค้าติดตั้ง ฟิล์มใสกันรอยนะครับเป็นฟิล์มใส TPH นะครับ ตัวนี้ก็คือกันหินกันอะไรกระเด็นใส่ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ที่เห็นเป็นเงาๆขึ้นมาดูไม่ออกเลยนะว่าเป็น ติดฟิล์มใสมา พวกฝากระโปรงหน้าเต็มติดฟิล์มใสด้วย ตัวไฟหน้าทั้งซ้ายทั้งขวาก็ติด แล้วก็พวก ในตัวกันชนด้านหน้าแก้มด้านข้างติดหมดนะครับ ก็ราคาอย่างที่บอกก็แรงหน่อยนะครับ เซ็ตติดตั้งทั้งหัวพวกนี้ร้านแถวๆบ้านก็อาจจะมีแต่ก็อีกก็จัดให้ได้นะครับเซ็ตหัว ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20,000 ต้นๆติดตั้ง ถ้ามีเศษหินเศษอะไรกระเด็นโดนเนี่ยมันสามารถรักษาตัวมันเองได้นะครับ คล้ายๆกับฟิล์ม ของมือถือนั่นแหละ ถ้าโดนเศษหินกระเด็นใส่อะไรใส่ตากแดดไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะค่อยๆ สมานผิวของมันได้เอง แต่ต้องไม่ใช่แบบแผลลึกมากๆนะ พวกนี้มันช่วยเหลือได้ทำให้สีรถดูเงาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ด้านข้างนะก็มีตัวราวหลังคามาอยู่แล้ว เดิมๆจากโรงงานสามารถซื้อตัว rack หลังคาหรืออะไรใส่เพิ่มเติมได้เลย isuzu ของเราตั้งแต่ Elegant ขึ้นไปเนี่ยเป็นตัว Genius Entry หรือว่ากุญแจอัจฉริยะอยู่แล้ว กดปุ่มล็อกหรือกดปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลย ขอแค่กุญแจอยู่กับตัวนะครับ มีตัวบันไดด้านข้างให้มาอยู่แล้วจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ ฝาถังน้ำมันอีกอย่างหนึ่ง ของ isuzu ตอนนี้จะไม่มีตัวที่ดึงเปิดฝาถังน้ำมันแล้วนะครับ คิดซะว่าเป็นประตูบานหนึ่งเลย ถ้ากดปลดล็อก เด็กปั๊มสามารถกดเพื่อเปิดได้เลย แต่ถ้ารถล็อกอยู่กดเปิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องไปคลำหาที่ดึงเปิดกดปลดล็อกรถได้เลย หรือว่าดับเครื่องเนี่ยรถก็ปลดล็อก หรือว่าระบบอื่นๆของตัวรถสามารถตั้งค่าได้นะ เรื่องการปลดล็อกแล้วก็อีกหนึ่งจุด ในตัวเสริมความหล่อ คิ้วใต้ขอบกระจกตัวนี้จะเป็นโครเมียม วิ่งยาวมาตั้งแต่ประตูด้านหน้าจนถึงตอน 3 เลย ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งคันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ลูกค้าเลือก เปลี่ยนโช้คทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ จากค่ายแบรนด์ดังไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะครับ เปลี่ยนเฉพาะโช้คอย่างเดียวเพื่อการขับขี่ แล้วก็เพื่อเสริมประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นโช้คด้านหน้าเนี่ยจะเป็น Profender เป็น monotube 2.0 นะครับ ด้านหลังจะเป็นตัว piggyback ที่มี sub tank เกาะติดอยู่กับ ตัวกระบอกโช้คอยู่แล้ว ปรับได้8ระดับด้านหลัง ก็คือจะบอกว่าเดิมๆเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนแต่ลูกค้าเป็นคนขับรถทางไกลเป็นประจำนะครับ อาจจะกังวลเรื่องเวลาขึ้นเนินจ้ำเนินอะไรแรงๆพวกนี้ หรือว่าแก้อาการเรื่องอาจจะ คนนั่งตอน 2 ตอน 3 เวียนหัวอะไรพวกนี้เปลี่ยนพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับทำให้นิ่งหนึบแล้วก็ firm มากขึ้นแลกมาด้วยความกระด้างเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่ามั่นใจได้ ถ้าคนขับรถถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยจะรู้เลยว่า อย่างเงี้ยมันจะรู้สึก หนึบรู้สึกมั่นใจกว่านะครับ ด้านท้ายไล่มาเลยครับ เดิมๆตัวรถมีสปอยเลอร์อันเล็กๆ ยื่นออกมาอยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบน ในส่วนของตัวไฟท้าย ก็จะเป็นไฟท้ายตัวไฟเบรกไฟหรี่ตัวนี้เป็น LED นะครับ แต่ตัวไฟเลี้ยวยังเป็นตัว หลอดเขาเรียกว่าเป็นหลอดไส้อยู่ แล้วก็ตัวไฟถอยอยู่ด้านล่างนะครับ ซ้ายขวา เป็นหลอดไส้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด ก็ถ้านับเป็น 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดนะครับ แต่ว่า 2 จุดนี้จะเป็นในส่วนของตัว step sensor ที่เป็นเอาไว้เดินเข้าถอยออกเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้ามาอยู่แล้ว ตรงมุมตรงนี้ก็จะเป็นตัวกล้องถอยหลัง มีกล้องถอยหลังจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดง่ายๆ กดทีเดียวได้เลย หรือว่าเดินเข้าถอยออกจากตัวเซ็นเซอร์ step ตรงนี้ก็ได้ เพิ่มเติมคันนี้ลูกค้าก็ติดตัวกันรอยท้าย มาสวยๆอยู่แล้ว คิ้วขอบด้านล่างตัวนี้ก็เป็นสีออกเทาๆบอลๆนะครับ แล้วก็มียางอะไหล่อยู่ด้านใต้ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับ ขนาด 18 นิ้วนะ อยู่ตรงนี้ ด้านในก็เป็นเซ็ตพวกโช้คเดิมที่เราเปลี่ยนไป ด้านหลัง ของเล่นก็จะเยอะนะครับ ตอน 3 ของตัว MU-X เราเนี่ยสามารถพับราบไปแบบนี้ได้เลยนะ ตรงนี้มีตอน 3 อีกนะครับ แต่ว่าอันนี้เราบรรทุกของปุ๊บก็ให้เห็นเลยว่าเราบรรทุกของเข้าไปแน่น ๆ แบบนี้ ตอน 2 ก็สามารถปรับเอนได้อีก ถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด 6 จุดนะครับ ไล่มาตั้งแต่คู่หน้าเลย จนเป็นถึงม่านนิรภัยตอนที่ 3 ตอนที่ 3 ก็ปลอดภัยไว้ใจได้ มี safety belt ให้ทุกจุดนะครับ ตัวยางอะไหล่เราก็มีตัวแม่แรงถอดล้อเป็นแม่แรงไฮดรอลิกนะ อยู่มุมด้านขวาตรงนู้นสามารถเปิดดูใช้งานได้ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้ามีระบบตัว jam protection กันหนีบหมดนะครับ ไม่ต้องกลัว ปึ๊บถ้าหนีบลงมา เจอสิ่งกีดขวางปุ๊บมันหยุดเลย หรือว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราเปิด อาจจะเผลอเรอลืมเปิดชนกำแพงหรืออะไรพวกนี้นะ มันก็จะ แบบนี้เด้งกลับเลยนะครับ เบาๆเลยนะ ไม่ต้องกลัว ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมกับตัวฝาท้ายตัวนี้ไม่ใช่เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุคอมโพสิตแข็งแรงเท่าเหล็กแต่ว่าเบานะ ตัวนี้ก็ช่วยทำให้ยืดอายุการใช้งานของตัวโช้คฝาท้ายได้ ด้านหลังก็มีตัวที่ฉีดกระจก น้ำฉีดกระจกออกมาด้วยครับ มีก้านปัดอยู่ด้านหลัง สามารถสั่งการจากตัวด้านในตัวรถได้ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่จะให้ดูก็เป็นตัวกุญแจที่เรียกว่า Genius Entry ของเรา ก็จะมีกุญแจเป็น keyless แบบนี้เลย พกติดตัวไว้ได้เลยนะครับ มีทั้งหมด 3 ปุ่ม ล็อกรถ ปลดล็อกรถ แล้วก็เปิดฝาท้ายจากตัวรีโมทก็ได้นะ ตัวนี้มีเป็น master ให้ทั้ง 2 ดอก เบาะนั่งเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นแบบ Coolmax นะ ก็คือระบายความร้อนได้ดีนะครับ จอดตากแดดขึ้นมานั่งปุ๊บ พวกนี้ระบายความร้อนได้ไว เบาะเป็นเบาะไฟฟ้า ปรับได้ 8 ทิศทางนะ เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ก็คือนี่จะมีตัวเลื่อนเดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะขึ้น ยกน่องขึ้น หรือว่าปรับเอน อยู่ตรงนี้ แล้วก็พวกแผงควบคุมที่ประตูด้านข้างก็จะเป็น มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถ ตัวตำแหน่งปรับองศากระจกมองข้างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มพับกระจกไฟฟ้า จะอยู่ในโซนบริเวณนี้หมดเลย ตัวนี้จะยังไม่มีไฟ Ambient Light นะ แล้วก็พวกแผงประตูข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะรถหมดเลยนะครับ จะเป็นสี Macchiato Brown นะ ก็จะเป็นคล้ายๆสีกาแฟนะครับ ในส่วนของตัวพวกปุ่มควบคุมที่อยู่ตรงฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวการเปิดปิดตัว step sensor ฝาท้ายนะ สามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากตรงตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ กดค้างลงไปเป็นปุ่มเลย แล้วก็จะเป็นเปิดปิดแอร์ตอน 2 ตอน 3 นะครับ มีสวิตช์เปิดปิดให้อยู่ตรงนี้ มีช่องเก็บน้ำช่องวางแก้วอะไรพวกนี้ให้ครบครันนะครับ แล้วก็ตัวนี้พวกเปิดไฟหน้าเปิดไฟหรี่อะไรก็คือตามตำแหน่งฝั่งขวาจะเป็นเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟหรี่เปิดไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้เลย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัวปรับที่ปัดน้ำฝน ด้านหน้าด้านท้ายปรับจากตัวฝั่งซ้ายไปทั้งหมดเลยนะครับ ตัวก้านปัดน้ำฝนของเราน้ำฉีดกระจกจะออกจากก้านปัดน้ำจะวิ่งออกด้านข้างทำให้ไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับ ปัดลื่นปื๊ดๆสะอาดเลย รุ่น Elegant กับรุ่น Ultimate หรือว่าตัวท็อปเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะ เวลาเปิดเข้ามาด้านในเขาเรียกว่าอารมณ์เบาะนั่งหรืออะไรพวกนี้มันเป็นสีเดียวกันโทนเดียวกันหมด มีการเย็บเก็บขอบเก็บมุมที่มันดูสวยงามหมดนะครับ พวกแผงด้านข้างอะไรพวกนี้ก็มีบุนุ่มหมด แล้วก็ในตัวคอนโซลคันเกียร์ก็จะเป็นตัว Piano Black เงาเงาแบบนี้เลย พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า Isuzu MU-X เราเป็นเบรกมือไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ตัวรุ่นเริ่มต้นนะที่ราคา 1,174,000 บาท ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะตัวนี้ หน้าจอ display ขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 9 นิ้ว เปิดให้ดู หน้าจอขนาด 9 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ตัว Apple CarPlay เนี่ยเป็นแบบว่าไร้สายเลยนะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธปุ๊บเด้งเป็น Apple CarPlay ได้เลย ใช้งานง่ายๆ แอร์เป็น Air Auto นะครับ เป็น Dual Zone แยกซ้ายขวาให้เลย สามารถปรับเลือกได้ ตัวกุญแจตัวปุ่มก็เป็นตัวปุ่ม Push Start แต่จะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถแบบนี้ แล้วก็หน้าจอ Display ในตัวเรือนไมล์เนี่ยเป็นหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่เลยนะครับ แสดงผลเป็นสีสันสวยงาม ที่ตัวหน้าจอเรือนไมล์เราก็จะไม่มีปุ่มกดแล้วนะครับ การควบคุมตัวระบบหรือว่าตัวเรือนไมล์เนี่ยก็คือใช้ 3 ปุ่มล่างที่อยู่บนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของรถนั่นเอง เพิ่มเติมระบบความปลอดภัยอีกเหนือเข้าไปอีกขั้นด้วยตัวกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับลูกค้าสั่งมาให้ติดตั้งได้หมดนะอันนี้อย่างที่บอกเน้นใช้งานจริงๆ ก่อนจะออกรถสักคันหนึ่งเนี่ยก็ศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วลูกค้าก็ดูมาแล้วเพิ่มเติมว่าควรจะเพิ่มจุดไหนหรืออะไรแบบไหนไหมทางเราก็จัดการให้ได้หมดนะครับรับประกันก่อนการขายหรือหลังการขายมั่นใจได้เลยถึงคุณภาพและการบริการนะครับ ดูแลโดยผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ทุกขั้นตอนนะครับ พวกนี้ร้านซัพพลายเออร์ทุกอย่างที่มาทำเนี่ยได้รับการคัดเลือกมาแล้วอย่างดีนะ มีปัญหาอะไรทักหากันได้เลยเบาะที่นั่งตอน 2 ก็เป็นขนาดกว้างนะครับ แบ่งเป็น 60-40 ก็คือฝั่งนี้จะเป็น 60% ก็คือจะกว้างกว่า สามารถพับเบาะเพื่อขึ้นไปนั่งตอน 3 ได้อย่างสะดวกสบาย ปรับพับลงแล้วก็มีเป็นตัว เขาเรียกว่า ISOFIX ที่ไว้สำหรับใส่ คาร์ซีทของ ลูกน้อย นี่เป็นขาเหล็กแบบนี้เลยปลอดภัย ถ้าลูกค้ามีลูกหรือมีอะไรก็สามารถซื้อ เบาะที่ มี ISOFIX มาเสียบเข้าช่องนี้ได้จะมีตำแหน่งบอกอยู่นะครับว่าอยู่ตามตำแหน่งนี้มีทั้งสองฝั่งเลยนะ สามารถใช้งานได้ มาพร้อมกับด้านหลังของตัวที่พักแขนของคนขับตอนหน้า ก็จะมีช่อง USB ชาร์จให้2ช่องนะครับพร้อมกับตัวไฟ AC หรือว่าไฟบ้าน แต่ก่อนมันจะมี สามรูเนาะจะมีเป็นสายดินด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสายดินเนี่ย กำลังไฟมันจะเยอะเขาเลยปรับให้เหลือ2รูเพราะว่าคันนี้มันมีตัว สามารถใช้ไฟได้ประมาณ150วัตต์ จะเป็นชาร์จโน้ตบุ๊กหรืออะไรพวกนี้ ถ้าเกินกว่านี้ก็จะเป็น กล่องจะตัดที่ฟิวส์นะครับ ด้านบนสามารถปรับ ตัวความเขาเรียกว่าลมแอร์เองได้จากตรงตำแหน่งตรงนี้เลย แอร์ก็จะเป็นช่องล้างแอร์ช่องแบบนี้เลยนะครับมีทั้ง3ตอนนะ สามารถเปิดไฟอ่านหนังสือได้ง่ายๆหรือว่าจะเปิดเป็นแบบถ้าเราเปิดประตูแล้วเป็นไฟประตูก็สามารถกดเปิดได้นะครับตรงนี้ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน ม่านนิรภัยก็มีอย่างที่ผมบอกยาวไปจนถึงตอน3เลยใช้งานง่ายๆตอน2ถ้านั่งแบบมีที่วางพักแขนพร้อมกับที่วางแก้วตรงตำแหน่งนี้ ใช้งานได้สะดวกสบาย ในส่วนของระบบ Entertainment ของตัวรถ Isuzu MU-X เรานะครับก็มีลำโพงให้ถึง8ใบนะครับก็จะแยกเป็น tweeter ที่ตัวคอนโซลด้านหน้า2ใบแล้วก็มีตรงประตูทั้ง4ประตูรวมเป็น4แล้วก็มี tweeter ตรงนี้อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมด8ใบใช้งานฟังเพลงเพราะๆได้เลย ก็ถ้าลูกค้าสนใจแบบนี้คันนี้ผมบอกเลยว่า คุ้มค่ากับการใช้งานมากๆนะครับก็ในราคาที่ 1,399,000 ในตัวเครื่อง 1.9 นะคันนี้ลูกค้าแต่งเสริมเพิ่มเติมแบบว่าพร้อมใช้งานลุยได้เต็มที่เลยนะครับ แคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดทั้งหลายเนี่ยสามารถทักหาอีกได้เลยนะรับประกันว่าดีแน่นอนอย่างคันนี้ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับจ่ายเพิ่มเติมแค่นิดหน่อยเองได้ไปครบตามนี้อยู่แล้ว ก็ถ้าชอบแบบนี้สนใจออกรถอยากให้มั่นใจในตัวอิฐนะครับโทรมาถามก่อนได้นะไม่ซื้อไม่ว่าแต่ถ้าต่างจังหวัดเราก็มีบริการขับส่งฟรีให้นะ หรือว่าพวกไฟแนนซ์ก็มีบริการเซ็นให้ถึงบ้านนะครับ มั่นใจได้เลยอิฐไม่เคยหนีไปไหนขอแค่โทรมารับสายตลอดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์ผม 093-907-9070 ผมอิฐอีซูซุรับเองทุกสายนะครับช่องทางการติดตามก็มีช่องทางด้านล่างสามารถดูได้เลยหรือว่า ช่องทาง YouTube ช่องนี้ อิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้อิฐด้วยนะครับ สวัสดีครับ